10 เรื่องที่ควรรู้ก่อนที่จะมา World Expo 2025 ที่น้อยคนจะรู้ แต่โคตรจะสำคัญ เรื่องที่ 1ทำไมงานนี้ทุกคนไม่ควรพลาดอย่างยิ่งทุกคนคะนี่คืองาน
เพราะ
Expo ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะทำให้เราได้เห็นโลกอนาคตก่อนใคร
ที่ ซึ่งเขาไม่ได้จัดกันบ่อยๆ
ต้องรอถึง 5 ปีจัดครั้งหนึ่งเท่านั้น แล้วคือทุกประเทศเขาก็จะเอานวัตกรรมเทคโนโลยีอาหารศิลปะวัฒนธรรมของตัวเองมาโชว์แบบจัดเต็มสุดๆหรือถ้าให้พูดง่ายๆ
อ่ะ
คือมางานในงานเดียวเหมือนเราได้เที่ยวรอบโลก
เส
และไม่ได้อยู่ไกลเลยแค่ที่โอซาก้านี่เอง เรื่องที่ 2 เขาไม่ได้มีแค่โชว์จากแต่ละประเทศเท่านั้นซึ่งหลักๆงานเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด
ซึ่ง
8 โซนแต่ละ
ซึ่ง
pavilion เขาก็จะนำเสนอให้สอดคล้องไปกับธีม Designing Future Society for Our Life ที่เป็นธีมหลักของ
ดี ที่
Expo ครั้งนี้ถ้าใครชอบแนว
ซึ่ง
AI เทคโนโลยีแอมแนะนำเลยต้องไปที่ Signature Zone มีอันนึงค่ะ Future of Life อันเนี้ยเขาทำเป็นเหมือน
คือ
Interactive Museum ที่จะพาเราอะนั่งไปสู่โลกอนาคตในอีก
ที่
50 ปีข้างหน้าที่เราจะได้เห็นเทคโนโลยีการยืดอายุขัยมนุษย์
ที่ เรื่องที่3ไม่สะดวกกดคิวออนไลน์เขาก็มีตู้ kiosk ให้เรามากดจองเอาตั๋วเข้าแต่ละ pavilion ด้วย
ซึ่งแอมต้องเกริ่นก่อนค่ะว่า Expo ครั้งเนี้ยมันจะมี pavilion ที่เราสามารถไปต่อแถวเข้าคิวหน้างานได้เลยกับ pavilion ที่เราจะต้องจองสิทธิ์และเวลาที่เราจะเข้าชัวร์ๆซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ได้ต้องเสียเงินอะไรใดๆเพิ่มเลยค่ะ และมันสามารถกดจองผ่านมือถือได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกทำผ่านมือถือให้มาที่จุดนี้ อยู่ข้างๆกับตึก Tax Refund แล้วเขาก็จะมีพนักงานคอยช่วยเราด้วยนะคะ เรื่องที่ 4 เราจะหาตั๋วราคาดีที่สุดเข้างานได้จากไหน ซึ่งของแอมนะคะ กดซื้อบัตร
โอซาก้าเอ็กซ์โปผ่านทาง Klook เลยค่ะทุกคน
พอหน้าเว็บมีภาษาไทยเข้าใจแน่นอน แล้วตัวบัตรอ่ะเขาจะมีแยก option ให้เราเลือกอย่างชัดเจน
เพราะงานเนี่ยเขาจะมีบัตรทั้งแบบรายวันและแบบเหมา และถ้าใช้โค้ดเนี่ยจะได้ลดไปอีก 7%สำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าปัจจุบันถึง 5%
เรื่องที่ 5 เดินทางมายังไงมายากไหมกลัวหลงจังเลยบอกเลยตอนแรกข้อนี้แอมก็กลัว แต่พอมาถึงโอซาก้าเราทุกคนจะเจอป้ายเอ็กซ์โปดักอยู่ทุกทาง ซึ่งถ้าใครมาด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยคือง่ายเลยจำแค่ว่าให้หาทางไปสายสีเขียวให้ได้ เพื่อไปลงสถานียูเมชิมะลงปุ๊บถึงงาน World Expo ทันทีค่ะ
เรื่องที่ 6
เราสามารถเข้าออกงานแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ได้นะคะ ทุกคนแม้ว่าจะเป็นบัตรรายวันก็ตาม ซึ่งถ้าเราต้องการจะกลับเข้ามาในงานใหม่ในวันนั้นนะคะ
staff เขาจะสแตมป์ตาประทับลงบนมือให้เรา
เรื่องที่7 pavilion ไหนที่เห็นเขาต่อคิวกันเยอะๆ อย่าไปท้อบางครั้งแถวมันเดินเร็วกว่าที่เราคิด
บาง แต่ถ้าไม่ไหวให้รออีกทีช่วงกลางคืน บางที่คือแถวน้อยแบบต่างกับตอนเช้าลิบลับ
เรื่องที่ 8 ตอนกลางคืนอย่าพลาดโชว์น้ำพุเด็ดขาดค่ะ หรือที่ชื่อว่า Under the Midnight Rainbow นะคะ ซึ่งโชว์เนี่ยเขาจะมีทุกวันเลย
เรื่องที่9
The Grand Ring เป็นมากกว่าสิ่งมหัศจรรย์เพราะมันช่วยเรากันหลงได้
ตรงเสาจะมีหมายเลขอยู่เผื่อใครอยากจะนัดเจอกันตรงไหนบอกเป็นเลข
เดินหากันจะได้ง่ายกว่า
และเรื่องที่ 10
ถ้าไม่อยากยืนงงอยู่ใน Expo
โหลดแอปนี้ติดเครื่องไว้เลยค่ะ
นางจะเป็นเหมือนแผนที่
ที่เป็น Google Map ให้ในตัวถึงขั้นต้องเดินอีกกี่นาทีถึงจะถึงเป้าหมาย
บอก จุดไหนมีห้องน้ำจุดไหนมีร้านอาหารและเราตอนนี้อยู่ตรงไหน
จะได้ไม่ต้องยืนงง
ซึ่ง Expo 2025 ที่จัดที่โอซาก้าครั้งเนี่ยเขาจะจัดถึงแค่วันที่ 13 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะทุกคน
เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อตั๋ว
อย่าลืมใช้โค้ดนี้ใน Klook
จะได้ลดไปอีก 5% แล้วออกไปเปิดโลกกันให้เต็มที่เลยนะคะ